ไม่เอาเฉาก๊วยไม่ทำนะ เอาอย่าทำเฉาก๊วยอย่าทำ
โอ้โห ดูไซส์
ไม่มันเห็นเป็นตัวเมียไง เห็นเป็นตัวเมีย
เล่น แกล้งเฉาก๊วยชอบแกล้ง
ไม่มันจะดมตูดแล้วมันเราเป็นตัวเมียเออ
อ๋อ
เราอยู่ใต้ท้องเขาน่ะ
อืม
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เฉาก๊วยอย่าทำแบบนี้นะ
เหมือนมารวยเลยอ่ะ โหดำไม่เห็นลูกตาเลย อ้าว นี่เชอรี่หรือลำไย
นี่ไม่เอาไปแล้วนะ อ่ะแสนดีป่ะ
อ่ะแสนดีไปดูรังนกเร็ว
ไป ดีไปเร็ว เห็นชัดไม่เห็น
ดีมา
แต่กระดมตูดไม่ให้ดม เฉาก๊วยไม่ให้ดม เฉาก๊วยไม่เอาเขาตอนแล้ว
โมโหโมโหโมโหไอ้อ้วน ไอ้อ้วนโมโห
แสนดีป่ะ แสนดีป่ะแสนดีโมโห
นี่คือโดนหนุ่มจีบหรือเปล่า แสนดีโดนหนุ่มจีบหรือเปล่าเนี่ย นี่เฉาก๊วยขวบหนึ่งยังไงเหมือนยังไม่ยังไม่ขวบเลยเนี่ย
ยังยัง
นี่หมายังไม่ถึงหนึ่งขวบ
นี่สองขวบ
ไอ้นี่สองขวบ <laughs> อยู่ใต้ท้องเลยเขาแล้วอะน้องอะ
นี่มะพร้าวลงนี่
อืมมีมะพร้าว อะไรกันอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน เอานั่งแล้ว
จ้าแสนดีโมโหแล้วโมโหแล้วแสนดี
โมโห
โมโหแล้วอย่าทำเขาไม่เอา
มานี่แม่เดินมานี่มา
ไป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 แสนดีไป
มามา
แสนดีไม่ทำ
นี่ อย่าให้เตี้ยต้องโมโหนะครับ บอกก่อน
แสนดีมาแสนดีโมโหแล้ว แสนดีมานี่มา ไม่ชอบสุด
อ้าวมาแล้ว ลำไย ลำไย ไอ้ลำไย ลำไย
แสนดีอย่าทำเขาไปแสนดีไป
แสนดี แสนดีมัน
มานี่แสนดี
แสนดี แสนดี ดู เห็นไหม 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 ชอบแกล้งเขา
นี่เร็วๆ มา
เร็วมานี่เร็ว
แสนดี
ดีมาเร็ว
มา จะดมตูด
ดีมา มาหาพี่ปังเร็ว
ดีไปหน้าแสนดีไปหน้า
มานี่เร็ว มานี่เร็วเร็ว โอ้โห มีนกหรือเปล่า มีนกหรือเปล่าเนี่ย ไปดูนกเร็ว มานี่เร็ว โอ้โหแล้ว ใช่ใช่อันนี้เต็ม อันนู้น อันนู้นเยอะกว่า ชอบตื้อตลอดเลย
อ่ะนั่นนั่นนั่นโอ้โห อะไรหัวเราะพา
อู้ นู่น
ดอกกล้วยไม่เอา ทำหมันแล้วมาแสนดีมา
แสนดีมา
แสนดีมาเร็วๆ ดอกกล้วย
เฉาก๊วย แสนดีพี่ปังมาแล้วนะ เอาละเดี๋ยวโดนแล้วล่ะเอาละเอาละ เอาละเอาละ
แสนดี
เอาละ เอาละใกล้แล้วเฉาก๊วยมันก็จะแกล้งจังเลย
โอ้โหเจ็บ
ไม้ทิ่ม
ไม้ทิ่มเจ็บร้องอุ้ย
อุ้ยเจ็บขา
แสนดีอุ้ยแม่คุณ
ไหนไหนดูดิ โอ
อุ้ยแสน้ดีเฉาก๊วยไปนะเดี๋ยวนะ
ยเจ็บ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  เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ เตะไปเฉาก๊วย เฉาก๊วยไป โอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย
ขาขาพลิกขาแพง
ขาไปทิ่มตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ร้องเลยอ่ะ
โอ้ ค่อยๆค่อยๆ โอ้หาเรื่องเก็บตัวเนี่ย
อืม
หือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้พักก่อน โอ้ย
ลุกไม่ได้เลย
โอ้ยเจ็บไหน
แสนดีนี่มันดวงตกอ่ะเนี่ยตั้งแต่รถชนแล้วอะไรเนี่ย
ยังลุกไม่ได้
เจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หน่อยทิ่มไปตรงนั้นน่ะ
อืมทิ่มไปตรงนู้น
ค่อยๆลุกสิลุกได้ไหม เอาไม่เอาแล้วเฉาก๊วย น้ำลายหยดเลย
เฉาก๊วยไม่ไหวแล้ว
แต่นี่เจ็บแล้วเฉาก๊วย เจ็บแล้วเนี่ยโอ้เจ็บแล้วลูกเออเฉาก๊วย
เจ็บแล้ว อ้าวแสนดี
มานี่มานี่จะกลับบ้านแล้วน่ะ
แสนดีมสำออยว่ะ
แสนดีมานี่มา
ไปแม่เราไปเดินตรงนู้นกันดีกว่า
ไปไปไป นี่กูรำคาญมึงแล้วเฉาก๊วย
<laughs> เฉาก๊วย
แสนดี
ไปดิกลับบ้านไปน้ำเออไป กลับบ้าน ดักทางอีก ไปดิปะ
เฉาก๊วยอย่ามายุ่งกับเขา
กล้วย กล้วยไม่เอาไป ว่าไงพวก ไปหันดีไปกลับบ้าน ใช่แสนดีจะกลับบ้านแล้ว นั่งดีกว่า เฉาก๊วยน้องไม่ชอบผู้ชาย โอ้โห <laughs> เฉาก๊วยนี่มันดื้อว่ะ มานี่เร็วแสนดีมา ดีมาแล้วมาดีมา ดีมานี่เร็ว โหเหมือนม้าเลย ดีค่ะพี่ปังเร็ว <laughs> เฉาก๊วยมันไวอ่ะ ไม่พอใจอย่างแรง ไม่พอใจอย่างแรงนะบอกก่อนนะ เอาฉี่แตกแล้ว เฉาก๊วยทำไมฉี่แตกงั้นล่ะ โดนแน่วันนี้เฉาก๊วยอ่ะ ดีมาค่ะพี่ปัง เหมือนเฉาก๊วยนี่ต้องปีหนึ่งใช่ไหมถึงจะทำหมันอะ เอาจริงแล้วเอาจริงเอาจริง เหมือนเฉาก๊วยมันแกล้งเลยอะ เหนื่อยแล้วก๊วยกลับบ้านไป ไปถึงบ้านแสนดีแล้วเนี่ย หูเปิดแล้วก๊วย คนยิ่งอ้วนๆอยู่ เหนื่อย โอ้ยน่าสงสารนะก๊วยกลับบ้านไปแล้วไกลบ้านแล้วเนี่ย มาแสนดีมาหาพี่ปางมา มาใกล้ๆพี่ปางสิ มา แล้วก็ไปไกล โอ้โห ศึกครั้งนี้น่าจะจบด้วยเสียงรถไอติม รถไอติมกำลังจะเข้าซอย แต่ดีหาทางกลับบ้านอย่างเดียวเลย เฉาก๊วยกลับบ้านถูกไหมเนี่ย โอ้แต่เฉาก๊วยไม่เคยมาคนเดียวเลย อ้าว ยอมไปแล้วกลับบ้านแล้ว อ๋อเหรอเจ้าของมาเรียก <laughs> อ๋อเจ้าของยืนเรียกอยู่ตรงนู้น แสนดีไปเข้าบ้าน รถไอติมมาแล้ว ไปรถไอติมมาแล้วนะ อ้าว มองยืนมองเขาอีก อ้าวไปแล้วนู่น บ๊ายบายเฉาก๊วย